สวัสดีครับคุณผู้ชมสวัสดีครับคุณผู้ฟังสวัสดีครับประเทศไทยสบายดีนะครับประเทศไทยนี่คือเจาะลึกทั่วไทย Inside Thailand
ค่ะ
คุณแมวสาว
สวัสดีค่ะคุณดนัยคะสวัสดีคุณผู้ชมทาง
สวัสดีครับ
Spring News นะคะคุณผู้ฟังทาง FM 98.5 ค่ะเจาะลึกทั่วไทย Inside Thailand ประจำวันพุธที่ 24 สิงหาคม 2559 ค่ะ
ครับ ผมจะจัดประก
ประกวดอะไรคะ
วดสคริปต์เปิดรายการ
<laughs>
ส่งมาประกวดได้เลยทางไลน์สปริงเรดิโอ สคริปต์เปิดรายการเจาะลึกทั่วไทยสคริปต์ของใครสคริปต์ไหนโดนใจ
แจกอะไรคะ
เราจ่าย
<laughs>
มีรางวัล อ้อ ก่อนลืม
ขอกันมาเยอะ
บอกไปแล้วหรือยัง
มีพอแจกไหมเนี่ย
ความจริงคลองด่านที่ไม่ใช่วัฒนาอัศวเหม เอกสารทางราชการหลายฉบับ สังคมไม่เคยเห็นมาก่อนถูกตีพิมพ์ในหนังสือเล่มนี้ เราจะแจก80เล่มนะ
80เหรอคะ
80 เล่ม
แล้วส่วนที่เกินล่ะคะ
80 คนแรกที่ส่งไลน์เข้ามาขอ ก็จะทยอยส่งนะฮะทยอยส่งนะฮะด้วยความเคารพจะทยอยส่งนะฮะ
ค่ะ
ก็ขอมาได้แค่นี้จริงๆ
ไม่ต้องส่งมาแล้ววันนี้นะไลน์เพราะว่ามันเกินแล้วค่ะ
มันทะลักไปเยอะแล้วครับ
<laughs> มันทะลุไปหลายแล้วค่ะหลายร้อยค่ะ
เอาเป็นว่า ถ้าขอเพิ่มถ้าหาเพิ่มได้แต่ไม่มีขายหรอกไม่มีขาย
ก็
ในหนังสือเล่มนี้นั้นมันเสมือน บันทึกประวัติศาสตร์ของคลองด่านในบางหน้า เป็นหน้าประวัติศาสตร์ของคลองด่านที่สังคมไม่เคยเห็นมาก่อน น่าสนใจ
ใช่ค่ะก็ต้องไปอ่านไปดูนะคะจะได้รู้โครงการนี้ก็ถือว่าเป็นอีกโครงการประวัติศาสตร์อภิมหาทุจริต
กับสู่สาระประจำวัน
ค่ะ
ผมเข้าใจว่าประเทศไทยวันนี้มีข่าวเดียวจริงๆ ข่าวนั้นก็คือ
เรื่องอะไรคะ
โจรไซเบอร์
โจร โอ้โห
โจรแขกขาว
ค่ะ
เดินทางจากประเทศยุโรปตะวันออกลักลอบเข้าประเทศไทย
ค่ะ
แล้วใช้ เทคโนโลยีบางประการเนี่ยนะครับจะบอกว่าไฮเทคก็ไม่เท่าไหร่ แต่ว่ามันเป็นเทคโนโลยีที่สามารถ เจาะเข้าไปในตู้ ATM ของแบงก์ออมสินดูดเงินออกมาจากบัญชีของแบงก์ออมสินในเบื้องต้นดูดออกมาได้12ล้านบาทเศษๆ
จารกรรม ใช่แล้วนะคะ
เป็นเงินสดๆเลยนะฮะ
เป็นเงินสดๆ12 ล้านบาทที่ดูดออกมาเรียบร้อยแล้วนะคะ
ที่จริงเทคโนโลยีที่ใช้ในการเจาะเข้าไปในระบบของออมสินแล้วก็ดูดเงินออมสินจากตู้ ATM 12 ล้านบาทเศษๆนั้นไม่ได้ซับซ้อนเลยเป็นวิธีการเดิมๆเทคโนโลยีเดิมๆนะ
ค่ะ
ไม่ใช่ใหม่ล่าสุดอะไรแต่มักจะใช้ได้ผลเสมอนะฮะ
ใช่แล้วนะคะ
เรื่องนี้มันไม่ใช่แค่สะเทือนแบงก์ออมสินขณะนี้แบงก์ออมสินต้องประกาศสั่งปิด ตู้ ATM ของออมสินทั่วประเทศซึ่งมีอยู่กว่า
3,000 กว่าตู้
3,343 ตู้นะฮะ
ใช่ค่ะ
สั่งปิดชั่วคราวระหว่างตรวจสอบระบบทั้งหมดนะครับว่ามันเกิดอะไรขึ้นทำไมจึงถูกเจาะ
ใช่แล้วหรือมีตู้ไหนกำลังเตรียมจะถูกเจาะอีกต้องบล็อกไว้ทั้งหมดก่อนนะขณะนี้นะคะ
ด้วยความเคารพเรื่องนี้ เรื่องนี้มันสะเทือนทั้งวงการแบงค์นะ
ใช่ค่ะ
น่าสนใจก็คือตู้ ATM ที่ออมสินเขาใช้นั้นยี่ห้อ NCR
ใช่ค่ะของสกอต
ปรากฏว่าไอ้เจ้า NCR เนี่ยเป็นยี่ห้อที่มีแบงก์ในประเทศไทยใช้ด้วยถึง 12 แบงก์ด้วยกัน
ค่ะ
ถึง 12 แบงก์ด้วยกันขณะนี้เขาก็เอาฮาร์ดดิสก์ของตู้
ใช่ที่ยี่ห้อนี้
ATM ยี่ห้อ NCR ส่งกลับไปให้บริษัทแม่
ค่ะ
ไปแกะไปถอดรหัสมันเกิดขึ้นได้อย่างไรถูกเจาะได้อย่างไรประมาณนั้นนะ
ใช่ค่ะ
ประมาณนั้นนะ
กำลังไปตรวจสอบอยู่นะคะ
แต่ขณะเดียวกันมันมีอยู่อีก 12 แบงก์ในประเทศไทยที่ก็ใช้ตู้ ATM ยี่ห้อนี้อยู่
ก็ต้องป้องกันตัวเองแล้วล่ะยังไม่ได้ถูกจารกรรมนะคะ
เอาละครับ เราจะไปกันที่ตำรวจ ไล่เรียงเรื่องที่มาที่ไปทั้งหมดเลยนะฮะ จะไปกันที่พลตำรวจเอกปัญญามาเม่นที่ปรึกษาสบ10 เทียบเท่ารองผบ.ต.นะฮะ
ปัญญามาเม่น ค่ะ ถูกต้องค่ะก็จะมาพูดถึงเรื่องนี้นะคะเมื่อวานนี้ก็เรียกได้ว่าข้อมูลเปิดกันมาอย่างละเอียดนะคะแล้วก็รู้ร่องรอยแล้วว่าฝีมือใครกลุ่มไหน
โอ้โห หนึ่งสะเทือนทั้งวงการแบงก์เพราะมี
ค่ะ
12 แบงก์ในไทยก็ใช้ตู้ ATM ยี่ห้อ NCR
รุ่นนี้แหละ
2 มันก็เพิ่มไปถึงความเชื่อมั่นต่อระบบพร้อมเพย์ด้วยเคยได้ยินพร้อมเพย์ไหมฮะ
ถูกค่ะก่อน ใช่ค่ะระบบพร้อมเพย์หลายคนก็ยังไม่มั่นใจยังไม่ได้สมัครใช้ด้วยนะคะ
เอาละครับ เอาละครับ ไปกันที่
ตอนนี้ไปกันที่พลตำรวจปัญญามาเม่นค่ะที่ปรึกษาสบ10นะคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับคุณอมรรัตน์คุณดนัยครับ
ครับครับรองผบ.ปัญญาครับเอาอย่างนี้ครับเป็นที่ชัดเจนแล้วนะฮะแขกขาวกลุ่มนี้ก็คือยูเครนนะฮะ ในเบื้องต้นคาดว่าเป็นยูเครนนะฮะ
ค่ะโฟกัสได้ชัดหรือยังคะ
ในเบื้องต้นคาดว่าเป็นทั้งยูเครนทั้งรัสเซียมารวมกลุ่มกันหลายหลายหลายก็เป็นพวกยุโรปตะวันออกครับ
ยุโรปตะวันออกนะฮะก็
ยุโรปตะวันออก
ครับ
ในเบื้องต้นมันทำกันหลายคนแน่ๆแต่ว่าไอ้ทีมเนี้ยไอ้แก๊งเนี่ย ประกอบด้วยยูเครนบวกรัสเซียใช่ไหมฮะ
เท่าที่เรา ตรวจสอบที่ไปเพราะว่าเราเชื่อว่าแก๊งนี้ จะเกี่ยวพันกับแก๊งที่เข้าไปดำเนินการที่ไต้หวันนะครับ
ค่ะ
ครับ
แล้วแก๊งที่ไต้หวันเนี่ยมัน ทั้งหมดที่ไต้หวันจับได้เนี่ย3คนแต่ที่ยังไม่ได้เนี่ย22คน
จับได้
ใน
อ๋อจับได้ 3
3ที่ยังจับไม่ได้22
ครับใน22เนี่ยมีทั้งรัสเซียยูเครนได้ใน22คนเนี่ยมีประมาณ5คนเคยเข้าเมืองไทย นะครับ
5 คนเคยเข้าไทย
ครับแล้วก็บางส่วนเนี่ยเคยข้ามไปมาเลเซียซึ่งมาเลเซียเนี่ยเขาโดนเจาะแบบเราเนี่ยเมื่อปี 2014 นะครับ
ค่ะ
2014 ก็คือปีที่แล้ว
57
2014
2558ไหมเอ้า57 สิฮะ
57
57 ครับ
2557
ทวนนะครับที่ไต้หวันนะครับโดนแก๊งนี้เจาะระบบ
ครับ ครับ
ATM พ.ศ. อะไรประมาณปีไหนฮะ
ไต้หวันถูกดำเนินการเนี่ยเมื่อประมาณเดือนกรกฎาคมเองนะครับ
ปีนี้นะคะ
กรกฎาคมปี59 นี่แหละฮะ
ครับ ครับผมพร้อมกับของเราเนี่ยของเราจริงๆที่ออมสินตรวจพบนี่ก็คือวันที่1สิงหาถึงวันที่10เนี่ยแต่จริงๆคนร้ายลงมือจริงๆเนี่ยประมาณ
ช่วงเราเลยสิคะ
ช่วงกรกฎาคมครับ
ช่วงกรกฎาคม
ค่ะ
เป็นห่วงเวลาเดียวกันกับที่เขาไปเจาะระบบ ATM ที่ไต้หวัน
ถูกต้องครับ
ที่ไต้หวันนั้นจับได้3ตามจับอีก22ปรากฏว่าใน25มี5คนมีประวัติเข้าประเทศไทยเข้าประเทศไทยช่วงปี57เลยฮะ
ค่ะ
ช่วงเข้ามาก่อนครับเข้ามาก่อนฮะ
ก่อนปี57
ครับเข้าไปเข้าออกอยู่ครับเพราะว่า
เขาเข้าออกกันนะฮะ
เรา ครับผมเรากำลังติดตามอยู่ครับ
ในขณะเดียวกันใน5คนนี้นอกจากเข้าไทยยังเลยไปถึงมาเลเซียด้วย
ข้ามไปมาเล
ครับผม
และปรากฏว่าปี57มาเลเซียก็เคยเจอถูกเจาะ ATM
ถูกต้องครับอันนี้ก็คือสิ่งที่เรา เมื่อเราได้รับเรื่องจากธนาคารออมสินเมื่อประมาณสัก กลางสิงหาเนี่ยนะครับเราได้เริ่มตรวจสอบติดตามแก๊งนี้นะครับทางแก๊งเนี่ยนะครับว่าแก๊งนี้มาอย่างไรไปอย่างไรนะครับแล้วก็มีวิธีดำเนินการใกล้เคียงกับประเทศไหนอย่างไรนะครับ
อือหือ โอเค ครับครับครับทีนี้ เจาะเฉพาะประเทศไทยนะครับ
ครับ
ปฏิบัติการของเขาไปเริ่มที่ภูเก็ตเป็นจุดแรก แล้วก็ลามเข้าชุมพร ขึ้นมาถึงประจวบคีรีขันธ์เข้าไปเจาะระบบ ATM ที่เพชรบุรีแล้วเข้ากรุงเทพถูกไหมฮะ
บุรีกรุงเทพ
เริ่มต้นจริงๆน่าจะประมาณเดือนมีนาคมนะครับที่ ตะกั่วทุ่งนะครับ
ตะกั่วทุ่งฮะ
ที่
ตะกั่วทุ่ง
ตะกั่วทุ่งคือทางพังงาครับ
ครับ
พังงา
เป็นตู้ ATM ของออมสินตู้หนึ่งนะครับ
อือหือ
ค่ะ
ขณะนั้นเนี่ยคนร้าย ใช้วิธีการ นี้แหละนะครับแล้วก็ได้เงินไปประมาณสัก4 ล้านนะครับ
4 ล้าน
ครับตอนนั้นตำรวจภูธรภาค 8เนี่ยก็ร่วมกับทางออมสินทำการสืบสวนสอบสวนกันอยู่นะครับ ในครั้งนั้นเนี่ยเรายังไม่แน่ใจว่ามีการใส่ไวรัส มัลแวร์นี้เข้าไปนะครับ
ครับ
ต่อมาเนี่ยเมื่อ ทางการสืบสวนเนี่ยเริ่มมั่นใจว่าเอ๊ะน่าจะมีมัลแวร์เกิดขึ้นเนี่ยก็ทางแบงก์ก็ได้ประสานกับทางพวกเราเนี่ยแหละนะครับว่า น่าจะเกิดปัญหาขึ้นมาในระบบและพอตรวจสอบกับทาง ตู้ ATM ต่างๆในรุ่นนี้นะครับก็เลยเริ่มพบว่า
ค่ะ
มีการ เมื่อมีการนับเงินเนี่ยก็รู้ว่าเงินหายไปจริงๆนะครับ
อ๋อครับครับแสดงว่าเขาเริ่มทำตั้งแต่มีนา59ไปเจาะตู้
มีนา59 นั้นน่าจะเป็นการเจาะตู้แล้วก็ทดลองอ่านระบบของเรา
โอเค
นะครับ
อ๋อเริ่ม
โอเค แต่ครั้งนั้นที่ตะกั่วป่านั้นไม่แน่ใจว่าไอ้โจรแก๊งเนี่ยมันใช้เทคโนโลยีอย่างไรมันทำอย่างไรประมาณนั้นยังแกะไม่ออกยังไม่รู้ถึงเรื่องมัลแวร์ถูกไหมฮะตอนนั้น
ถูกต้องครับ
ก็เพิ่งจะมาชักจะไหวตัวว่าน่าจะเป็นเรื่องของการปล่อยมัลแวร์เข้าไปบล็อกไปล็อกไปตบตาระบบนะครับ
มาแวะ
ครับ
ก็ช่วงหลังนี้เองจึงเกิดการตรวจสอบนับเงินกันใหม่ก็พบว่าโอ้โหมันลามไปเยอะถูกไหมฮะ
ถูกต้องครับแต่ช่วงนั้นเนี่ยธนาคาร
มารู้ตัว ว่ามันลามไปเยอะช่วงต้นเดือนสิงหานี่เองถูกไหมฮะ
ถูกต้องครับถูกต้องครับ
ทีนี้เอาละจากตะกั่วป่าพังงาเหมือนเป็นตู้นำร่องเพื่อแกะรอยเพื่ออะไรต่อมีอะไรจากนั้นมันลงมือทำจริงๆที่ภูเก็ตเป็นจุดแรกใช่ไหมฮะ
จากภูเก็ตนะครับภูเก็ตเนี่ย จากที่เราตรวจสอบมันเป็นทั้งตู้ที่พวกนั้นไปเจาะเอาเงินออก
ครับ
กับตู้ที่พวกนั้นเนี่ยน่าเชื่อว่าไปปล่อยมัลแวร์เข้าควบคุมตู้อื่น
ครับ
นะ
อ๋อค่ะ
ครับ
ครับ
จากภูเก็ตมันก็ไปทำที่ชุมพรจากชุมพรมันก็ไปทำต่อที่ประจวบประจวบไปทำที่เพชรบุรีจากเพชรบุรีมันก็เข้ามาทำในกรุงเทพถูกไหมฮะ
ถูกต้องครับ
ทั้งหมดโดนไปกี่ตู้เท่าที่ตรวจสอบได้ครับ
เท่าที่ตรวจสอบได้ตรวจสอบมาทั้งหมด200กว่าตู้เนี่ยนะครับตู้ที่ถูกดำเนินการไปจริงๆประมาณ21ตู้ครับ
21 ตู้
21แต่ว่าตู้ของออมสินทั้งประเทศมี 3,343 ตู้ถูกไหมฮะ
ถูกต้องครับ
โอเคที่พบแน่ๆว่าโดนมัลแวร์นะฮะ21 ตู้ คำถามก็คือทำไมมันเลือกเจาะเฉพาะออมสินทำไมไม่เล่นงานไม่เจาะระบบ ATM ของแบงก์อื่น
ก็น่าที่จะเชื่อว่าไอ้แก๊งเนี้ยนะครับน่าจะมีความรู้เกี่ยวกับเรื่องตู้ NCR ของออมสินเนี่ยนะครับ
ตู้ ATM ยี่ห้อ
NCR
NCR
อาจจะรู้โครงสร้างรู้อะไรของตู้นี้เหรอคะหมายถึงรู้ระบบการทำงาน
ถูกต้องครับ น่าจะรู้ระบบการทำงานช่วงที่เขาได้อ่านระบบ ตอนเดือนมีนาครับ
อ๋อครับครับครับ
ครับ
ทีนี้ NCR นั้นนะครับบริษัทผู้ผลิตก็คือ McAfee สกอตแลนด์ใช่ไหมฮะ
ทางออมสินแจ้งว่าอย่างนั้นนะครับ
แจ้งว่า McAfee สกอตแลนด์เป็นบริษัทผู้ผลิตตู้ยี่ห้อ
ก็ได้
NCR ปัญหาประเด็นก็คือ ตู้ยี่ห้อนี้ มีแบงก์ในไทยอีกตั้ง12แบงก์ก็ใช้เช่นกันยี่ห้อนี้ทำไมมันไม่เลือกเจาะตู้ยี่ห้อ NCR ของแบงก์อื่นด้วย
ทำไมเป็นแบงก์ออมสิน
คือแก๊งนี้นะครับเท่าที่ผมประเมินสถานการณ์มันเนี่ยแล้วก็ได้ประสานกับทางออมสินมาตลอดเนี่ยนะครับก็คิดว่า ตอนแรกเราคิดว่าไอ้12 10 21ตู้เนี่ยน่าจะเป็นตู้ทดลองมันนะครับ แต่ทางออมสินเนี่ยเขาได้ปิดระบบไปแล้วเราก็คิดว่าโอเคไม่เป็นไรเมื่อปิดระบบไปแล้วเนี่ยเดี๋ยวเราติดตามแก๊งเนี้ยด้วยการแกะรอยโดยวิธีอื่นนะครับก็เดี๋ยวขณะนี้ก็มีการแกะรอยกันอยู่แล้วก็เชื่อว่าคนร้ายบางส่วนอาจจะยังตกค้างอยู่ในประเทศไทยนะครับ
ครับ ครับ
ก็เราอยากได้ตัวมันมาเหมือนกันและก็เราคงจะดูจากระบบต่างๆที่การทำงานของคนร้ายกลุ่มนี้ว่ามันทำยังไงมายังไงนะครับ
ครับ ครับ ครับครับสันนิษฐานในเบื้องต้นว่า5ใน25คนที่ไปก่อเหตุที่ไต้หวัน ที่มีประวัติเข้าประเทศไทย และมีประวัติเข้ามาเลเซียสันนิษฐานว่าไอ้5คนนี้เป็นเป้าหมายแรกที่จะต้องตามตัวให้เจอถูกต้องไหมฮะ
ถูกต้องครับถูกต้องครับ
ค่ะเอ๊ะตอนนี้5คนนี้เท่าที่ดีข้อมูลยังอยู่ในเมืองไทยหรือวนเวียนอยู่มาเลไหมคะ
เชื่อว่าออกไปแล้วนะแต่ก็ยังไม่รู้ว่าพวกนี้มันถือพาสปอร์ตกี่ใบนะครับเดี๋ยวเราดูตามระบบอีกทีนะครับ
ค่ะ
เช็คฐานข้อมูลของตำรวจตรวจคนเข้าเมืองฐานข้อมูลกลางของตม.เช็คไม่ออกเลยครับว่ามันออกไปแล้วหรือยัง
หรือเข้ามาช่วงไหน
แต่เราเช็คแล้วตรงนั้นออกไปแล้วครับออกไปช่วงที่ไต้หวันโดนนะครับ
ตกลง ออกไปช่วงที่ไต้หวันโดน
ผม ครับผมไต้หวันโดนประมาณสักกรกฎาคมครับ
กรกฎา
เป็นไปได้ว่าไต้หวันและประเทศไทยโดนพร้อมกันเพียงแค่ประเทศไทยเนี่ยออมสินเข้ามาตรวจเจอต้นเดือนสิงหาถูกไหมฮะ
นะครับ ถูกต้องครับ
ค่ะ
แสดงว่าพอมันฉกเงินจากตู้ออมสินเสร็จมันก็เดินมันก็บินออกเลย
ตรงนั้นก็คือข้อสันนิษฐานครับมันอาจจะออกได้หลายทางครับก็เดี๋ยวติดตามดูนะครับ
ข้อมูลของตม.ระบุว่ามันออกไปทางช่องทางไหนสุวรรณภูมิหรือด่านภาคใต้หรืออย่างไรฮะ
ขออนุญาตเอาไว้ก่อนได้ไหมครับตรงนี้ครับผมครับ
ค่ะ
ก็
เดี๋ยว
ครับ
ท่านรองผบ.ปัญญาครับผมขอเบรก2นาทีผมต่อและผมจะต่อสายกลับไปอยากจะให้เล่าในเชิงเทคนิคนิดนึงไอ้มัลแวร์มันคืออะไรมัลแวร์มันปล่อยเข้าไปได้อย่างไรประมาณนั้นนิดหนึ่งนะฮะนิดหนึ่งนะฮะ
ได้ครับได้ครับ
ค่ะ
นะ
งั้นขออนุญาตไปพักช่วงนี้สั้นๆสักครู่ค่ะ
ฮะ เจาะลึกทั่วไทย Inside Thailand สนทนากับพลตำรวจเอกปัญญามาเม่นที่ปรึกษาสบ 10เทียบเท่ารองผบ.ตร.นะครับสนทนากับท่านปัญญากันต่อครับ
สบ 10 ค่ะ
รองผบ.ปัญญาครับสนทนากันต่อครับ
ค่ะคุยกันต่อนะคะ
ครับผมครับ
ท่าน คุณปัญญาครับเรียนถามนิดหนึ่งตู้ ATM ที่ไต้หวันที่โดนแก๊งนี้มันเจาะเนี่ยมันยี่ห้อ NCR ด้วยหรือไม่ครับ
เท่าที่เราประสานกับตำรวจไต้หวันนะครับ คนละยี่ห้อครับคนละยี่ห้อครับ
คนละยี่ห้อเหรอ คนละยี่ห้อ
ครับผม
เห็นว่าเป็นยี่ห้อของเยอรมันใช่ไหมคะเป็นอีกยี่ห้อหนึ่ง
ครับ original ของเขาจากไหนผมแล้วผมยังจำไม่ได้ครับแต่หมายความว่าทางเรากับไต้หวันเนี่ยตอนที่เราประสานกันเนี่ยก็คือเราอยากได้ข้อมูล
โอเค คนละยี่ห้อ
ในเรื่องของวิธีดำเนินการกับกลุ่มคนร้ายนะครับผมครับ
โอเค ครับ ที่มาเลเซียเขาใช้ตู้ยี่ห้ออะไรครับที่มาเลเซียที่เคยโดนนะฮะ
มาเลเซียยังรายละเอียดยังไม่ได้ครับต้องให้อินเตอร์โพลประสานอยู่ครับตำรวจอินเตอร์โพลเราประสานอยู่ครับ
โอเค เอาเป็นว่า ATM ของไต้หวันยี่ห้ออะไรเนี่ยไม่แน่ใจแต่ว่ามันไม่ใช่ NCR แน่ๆถูกไหมฮะ
ถูกต้องครับ
แต่ว่าจะยี่ห้ออะไรก็แล้วแต่สุดท้ายปลายทางต้นทางจริงๆบริษัทผู้ผลิตเนี่ยแมคคาฟี่สกอตแลนด์เหมือนกันหรือไม่ไม่แน่ใจเหมือนกันรอ confirm ข้อมูลเพิ่มนะครับ
ค่ะ
วิธีการที่ไต้หวันจะต่างจากของเรานะครับ
อ๋อเหรอฮะไต้หวันทำไงฮะ
ค่ะยังไงคะไต้หวันใช้แบบไหนคะ
วิธีการจากไต้หวันเนี่ยก็คือกลุ่มคนร้ายเนี่ย ไฮเทคกว่าเรานะครับก็ น่าที่จะเข้าไป ปล่อยไวรัสเนี่ยผ่านธนาคารของไต้หวันที่อยู่ใน ลอนดอน ในกรุงลอนดอนนะครับ แล้วธนาคารของไต้หวันที่ตั้งอยู่ในลอนดอนเนี่ยเมื่อเชื่อมระบบกับธนาคารของไต้หวันในไต้หวัน
ครับ
ไวรัสก็แพร่เข้าไป
อ๋อ
นะครับ
อ๋อวิธีการซับซ้อนมากก็คือ
เพราะ
ปล่อยจากต่างประเทศ
ปล่อยไวรัส ผ่าน สาขาธนาคารไต้หวันที่อยู่ในกรุงลอนดอน
ครับ
และไอ้ไวรัสตัวนี้มันจะวิ่งเข้าไปที่ศูนย์กลางที่ประเทศไต้หวัน
เมื่อเชื่อมระบบต่อกันใช่ไหมไวรัสก็ไปเลย
ครับ แล้วเชื่อมไปที่อีกประมาณ22สาขาของธนาคารนั้น
ไวรัสก็ไปเลย
ครับแล้วก็พอถึงเวลาที่ทางกลุ่มพวกนี้พร้อมก็คือ ปล่อยคำสั่งให้ตู้ ATM ของ ทั้ง22สาขาเนี่ยปล่อยเงิน
อ๋อ
อ๋อ
นะครับก็
คือรีโมทจากต่างประเทศใช่ไหมคะไม่ได้รีโมทอยู่ที่ไต้หวันแต่มีคนไปแค่รอรับกดเงินเฉยๆอ๋อ
ถูกต้องครับ
แสดงว่ามันรีโมท คำสั่งให้ปล่อยเงินที่ลอนดอนเนี่ยนะฮะ
ลอนดอน
เท่าที่ตำรวจไต้หวันแจ้งให้เราทราบนะครับว่าเป็นอย่างนั้นนะครับ
อ๋อพอทันทีที่มันป้อนคำสั่งให้ปล่อยเงินปั๊บเนี่ยเงินก็จะไหลออกที่22สาขาด้วยกัน
ครับผม 22 ตู้ ATM ของสาขาเหล่านั้นนะครับ
ที่ไวรัสไป
อ๋อครับครับเป็น22ตู้ที่อยู่ในไต้หวันนะฮะ
ครับ ถูกต้องครับได้เงินไปทั้งหมดตอนนั้นประมาณเกือบ90ล้านบาทถ้าเป็นเงินไทยนะครับ
เกือบเท่าไหร่นะฮะ
90 ล้านบาทไทย
90ล้านบาทไทยถ้าที่เป็นเงินไทยนะครับ
โอ้โหมหาศาลเลยนะเนี่ย
ครับแต่ตำรวจไต้หวันก็ตามเพราะว่าพวกนั้นคงมีหน้าที่คือ22คนเนี่ย มีหน้าที่รวบรวมเงินแล้วก็ส่งให้กลุ่มคนร้ายอีกกลุ่มหนึ่งนะครับแล้วก็ตำรวจไต้หวันไปสามารถไปจับกลุ่มคนร้ายที่เป็นคนรวบรวมเงินเนี่ยได้นะครับ
อ๋อส่วนหนึ่งใช่ไหม
อ๋อครับ
ได้เงิ
ที่บอกได้
ครับ
นคืนประมาณสัก80ล้านกว่าบาทครับ
คืนได้คืน80 ล้าน
80 ล้านด้วย
ครับครับ
แต่จับได้แค่3ยังตามจับอยู่อีก22นะฮะ
ครับ22ในที่เราก็กลับไต้หวันกันร่วมกันตามอยู่นะครับ
โอเค โอเค โอเคตัดกลับมาที่ประเทศไทยนะครับ
ค่ะ
ครับผม
ประเทศไทยนั้นวิธีการที่บอกว่าไม่เหมือนกับที่ไต้หวันนี่บ้านเราทำอย่างไรครับ
จากที่เราแกะรอยแล้วก็เมื่อวันอาทิตย์ที่ผ่านมาเนี่ยผม ได้ส่งทีมของตำรวจผมร่วมกับทางธนาคารและผู้ชำนาญของธนาคารนะครับ
ค่ะ
ครับ
ไปเก็บข้อมูล ตู้ที่เราเชื่อว่าเป็นตู้ master หมายความว่าตู้ที่ควบคุมตู้อื่นที่ภูเก็ตเนี่ย3ตู้นะครับ
อืม
3 ตู้3ตู้เนี้ย
ครับ
ไม่ได้ถูกเอาเงินออกมา
ครับ
แต่3ตู้เนี่ย มีร่องรอยว่าคนร้ายเข้าไปดำเนินการกับตู้ ทั้ง 3ตู้นี้
ครับ ครับ
นะครับกับ3ตู้เนี้ยเมื่อคนร้ายเข้าไปดำเนินการแล้วเนี่ยนะครับ จะไปควบคุมตู้อื่นที่ถูกคนร้ายเอาเงินออก
ครับ
ค่ะ
นะครับ
ไปดำเนินการใน3ตู้นี้คือดำเนินการอะไรคะ
ก็คือ มีการเปลี่ยนแปลงในระบบอะไรต่างๆเนี่ยนะครับเท่าที่ตอนนี้ก็อยู่ในชั้นของการเทคนิคนะ
โอเค
อ๋อ
ครับที่
โอเค
ค่ะ
จะตรวจ
โอเควิธีการที่เขาจัดการกับ3ตู้ที่เป็นตู้
นะครับ
master ภูเก็ตนั้นก็คือเอาบัตร ATM ปลอม เสียบเข้าไป
อ๋อไม่ครับบัตร ATM ปลอมเนี่ยจะมาเสียบต่อเมื่อเป็นตู้ที่เขาจะเอาเงินออก ไอ้สามตู้เนี่ยไม่ได้มีการเอาบัตร ATM ไปเสียบนะครับไอ้สามตู้
คำถาม
เป็นแค่ควบคุม
เนี่ยเหมื อนตู้
ก็คือว่าเขาปล่อยไวรัสมัลแวร์เข้าไปที่3ตู้
ครับ
master
master ด้วยวิธีการไหนครับ
เท่าที่เราตรวจสอบจาก สภาพของที่เกิดเหตุเนี่ยก็น่าเชื่อว่ามีการต่อ ระบบในน่าจะใช้โทรศัพท์หรือไอ้พวกคอมพิวเตอร์นี่แหละนะครับ
ค่ะ
น่าจะปล่อยไอ้ตรงนี้เข้าไปนะครับ เชื่อมกับของ
นี่
เชื่อมแล้วปล่อยจาก3เครื่องนี้เหรอคะ
เชื่อว่าอย่างนั้นนะครับเพราะว่าไอ้สามเครื่องเนี่ยพอมันเข้าไปแล้วเนี่ยไอ้สมมติว่าเครื่อง A เข้าไปที่เครื่อง
อืม
A
ค่ะ
เครื่อง A ก็จะบอกเครื่องในโครงข่ายว่าต่อไปนี้ เครื่อง A เนี่ยคือเครื่องควบคุมเครื่องอื่นๆแล้ว
อืม
โอเคนึกออก
นะครับ
อืม
ครับไม่ต้องฟังจากส่วนกลาง
โอ้ไม่ต้องฟังจากส่วน
ฟัง
อ๋อตัดตอนมาอืม
กลาง เขาก็เอาบัตร ATM ปลอมไปเสียบที่ตู้ B ตู้ C ตู้ D
ถูกต้องครับ
พอเสียบเข้าไปปั๊บ
ก็ได้เงิน
มันก็จะมีคำสั่ง control จาก A อยู่แล้วมันก็จะไหลเงินออกมา
มีเงินไหลมา
ถูกต้องครับ
คำถามก็คือมันปล่อยมัลแวร์เข้าตู้ A ตู้ master ได้อย่างไรที่บอกว่าปล่อยผ่านคอมพิวเตอร์เข้าไปที่ตัวตู้เนี่ยมันทำอย่างไรครับก็คือเช่นเอาโน้ตบุ๊กไปเสียบสายเข้าตู้หรือเช่นหรือแฮ็กเข้ามาหรืออย่างไรครับ
อันนี้เป็น ทางเทคนิคซึ่งกำลังตรวจสอบอยู่เหมือนกันครับทางตำรวจเราก็คง
โอเค
กำลังร่วมประสานงาน
กำลังตรวจสอบ
โอเค
กันอยู่ครับ
วิธีการอยู่
โอเคโอเคคำถามสุดท้ายครับท่านรองผบ.ครับคำถามสุดท้ายก็คือ
ครับผม ครับผม
มีความมั่นใจถึง 50% ไหมครับที่จะได้ไอ้ตัวแก๊งเนี่ยไอ้แก๊งแขกขาวที่มันเข้ามาทำในประเทศไทย
ทางการแกะรอยเท่าที่เราทำมาประมาณตอนนี้ทำทีมทางตำรวจภูธรภาค 8 ภาค 7 แล้วก็ทางนครบาลเนี่ยนะครับแล้วก็สอบสวนกลาง
ครับ
แล้วก็พิสูจน์หลักฐานที่เราทำร่วมกันมาประมาณสักอาทิตย์เนี่ยนะครับ
ครับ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 
อืม
ครับ
ผมจากการที่เราผ่านคดีต่างๆมาเนี่ยก็เชื่อว่า
ครับ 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 ครับ
เราสามารถที่จะแกะรอยคนกลุ่มนี้ได้แน่นอนนะครับ
โอเค โอเค โอเคเอาละ
อ่ะ
มั่นใจครับตำรวจไทยเก่งครับ
ครับ
โอเครอติดตาม
เอาละครับขอบพระคุณครับขอบพระคุณท่านรองผบ.ครับ
ครับ
ขอบพระคุณนะคะ
ขอบพระคุณครับขอบพระคุณครับ
โอเคครับครับ
ครับ
ค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
พลตำรวจเอกปัญญามาเม่นนะคะ ขออนุญาตไปพักกันก่อนดีกว่าค่ะ